หนักแน่นะวี คืนนี้ไม่พลาดเป้า ระวังฝนตกหนักแช่ข้าว แรงปะทะหย่อมความกดอากาศต่ำเข้าไทยวันแรกพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเย็น อังคารที่ 22 พฤศจิกายน ซึ่งในวันนี้ คืนนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้ ฝนฟ้าคะนองจะเริ่มเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทยแล้วนะครับ โดยเริ่มจากพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง เข้าสู่เวียดนามทางตอนล่าง กัมพูชา รวมถึงพื้นที่ลาวตอนล่าง และประเทศไทย บริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบนจนถึงตอนกลาง และจะกระจายตัวกลุ่มฝน จากบริเวณพื้นที่ภาคใต้เข้าสู่ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงพื้นที่อีสานทางตอนล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของประกาศแจ้งเตือน จากทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยากันก่อนนะครับ ประกาศ กรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน เป็นฉบับที่ 7 เตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก กระทบในวันนี้ 22-24 พฤศจิกายน 2565 จากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่ปกคลุมชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนล่าง มีแนวโน้มเคลื่อนผ่านปลายแหลมญวน เข้าสู่อ่าวไทย ในวันนี้ 22-23 พฤศจิกายน 2565 ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนตกหนักหลายพื้นที่ ฝนตกหนักมากบางพื้นที่ ในวันนี้ 22 พฤศจิกายน ถึง 24 พฤศจิกายน 2565 ในวันนี้ 22 พฤศจิกายน 2565 บริเวณที่จะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ ฝนตกหนักมากบางพื้นที่ บริเวณประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลา บริเวณที่จะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณเพชรบุรี ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วน 23-24 พฤศจิกายน บริเวณที่จะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ หนักมากบางพื้นที่ บริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลา บริเวณพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง ส่วนคลื่นลมมีกำลังแรง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือ เรือเล็กงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ ซึ่งในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงลูกนี้นะครับ จะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ทางประเทศไทยทางตอนบน และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยทางตอนบน ซึ่งนะครับในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา แจ้งเตือนหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณชายฝั่งเวียดนามทางตอนล่าง ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ คือหย่อม 97W มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวผ่านปลายแหลมญวน เข้าสู่อ่าวไทย ในวันนี้ 22-23 พฤศจิกายน ประกอบกับในช่วงนี้นะครับ จะมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ทางตอนกลาง จะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณอีสานทางตอนล่าง โดยจะเริ่มจากในคืนนี้เป็นต้นไปนะครับ รวมถึงภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำ โดยในคืนนี้ 22 พฤศจิกายน จะเริ่มจากภาคอีสานก่อน บริเวณพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนภาคตะวันออกจะเน้นจังหวัดสระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนพื้นที่ภาคใต้ เน้นประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล จากนั้น 23-24 พฤศจิกายน พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเน้นบริเวณจังหวัดขอนแก่น ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคกลาง จะเน้นบริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก 23-24 พฤศจิกายน จะเน้นนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนพื้นที่ภาคใต้ เน้นจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนคลื่นลมทะเล ทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น อ่าวไทยคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร อันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองนะครับ ดังนั้นนะครับ ในด้านของพื้นที่ภาคใต้ รวมถึงพื้นที่ภาคตะวันออก ก็จะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่ จากประกาศแจ้งเตือนฝนตกหนักจนถึงหนักมาก จากทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา 22 พฤศจิกายน จนถึง 23 พฤศจิกายน 2565 แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดจันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล และสงขลา ส่วนพื้นที่ฝนในคืนนี้ ทั้งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงพื้นที่ภาคใต้ ส่วนภาคเหนือและภาคกลาง ในวันนี้ฝนจะลดลงอยู่นะครับ เกณฑ์ของฝนอยู่ที่ 10-20% ของพื้นที่ ส่วนกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคอีสาน รวมถึงภาคตะวันออกในคืนนี้ ฝนฟ้าคะนองจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเป็น 40-60% ของพื้นที่ ส่วนภาคใต้เกณฑ์ของฝนอยู่ที่ 60-80% ของพื้นที่ ภาคเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ ฝนจะลดลง จะมีฝนเล็กน้อยแค่ในบางพื้นที่เท่านั้น จะเน้นอากาศเย็นในตอนเช้า โดยเฉพาะทางตอนบนของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9-16 องศาเซลเซียส ส่วนภาคอีสานในคืนนี้เป็นต้นไป ฝนฟ้าคะนองจะค่อยๆเพิ่มขึ้น และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ฝนฟ้าคะนอง 40 จนถึง 60% ของพื้นที่ เน้นบริเวณร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียส ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นกาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี และสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 40% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น ในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ ฝน 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส สุราษฎร์ธานีขึ้นมาทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร นครศรีธรรมราชลงไปทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 80% ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส ภูเก็ตขึ้นมา ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กระบี่ลงไป ทะเลคลื่นสูง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร เดี๋ยวเราจะมาเช็คฝนกันนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ 5 นาฬิกา 45 นาที ตรวจพบกลุ่มฝนเล็กน้อย บริเวณอำเภอชานุมาน อำนาจเจริญ อำเภอโนนคูณ ศรีสะเกษ น้ำยืน นาจรวย สิรินธร ตระการพืชผล โพไซ อุบลราชธานี ฝนปานกลางที่ สปป.ลาว 6 นาฬิกา 45 นาที ฝนเล็กน้อย บริเวณอำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอสำโรง พิบูลมังสาหาร ศรีเมืองใหม่ โพไซ ตระการพืชผล ดอนมดแดง นาเยีย วารินชำราบ เมือง อุบลราชธานี และ สปป.ลาว ฝนปานกลาง สปป.ลาว 8 นาฬิกา 45 นาที ฝนเล็กน้อย บริเวณอำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี และ สปป.ลาว ฝนปานกลาง บริเวณ สปป.ลาว 9 นาฬิกา 45 นาที ฝนเล็กน้อย บริเวณอำเภอปทุมราชวงศา อำนาจเจริญ อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ ราศีสไลย บึงบูรพ์ ศรีสะเกษ กุดข้าวปุ้น โพไซ ตระการพืชผล ศรีเมืองใหม่ อุบล และ สปป.ลาว ฝนปานกลางที่ สปป.ลาว 10 นาฬิกา 45 นาที ฝนเล็กน้อย อำเภอชานุมาน ปทุมราชวงศา เสนางคนิคม อำนาจเจริญ เขมราฐ นาตาล อุบล และ สปป.ลาว ฝนปานกลาง สปป.ลาว และฝนตกหนัก สปป.ลาว 11 นาฬิกา 45 นาที ฝนเล็กน้อย อำเภอชานุมาน อำนาจเจริญ เขมราฐ อุบลราชธานี และ สปป.ลาว ฝนปานกลาง สปป.ลาว ฝนตกหนัก สปป.ลาว และกัมพูชา 12 นาฬิกา 45 นาที ฝนเล็กน้อย อำเภอนิคมคำสร้อย มุกดาหาร ชานุมาน ปทุมราชวงศา เสนางคนิคม อำนาจเจริญ น้ำยืน อุบลราชธานี ฝนปานกลางสปป.ลาว ฝนตกหนักอำเภอนาจรวยอุบลราชธานี สปป.ลาวและกัมพูชา 13:45 นาทีฝนเล็กน้อยสปป.ลาวและกัมพูชา ฝนปานกลางสปป.ลาว ฝนตกหนักอำเภอน้ำยืนอุบลราชธานีและสปป.ลาว 14:45 นาทีฝนเล็กน้อยอำเภอน้ำขุ่นบุญทริกอุบลราชธานีสปป.ลาวและกัมพูชา ฝนปานกลางอำเภอโขงเจียมอุบลสปป.ลาวและกัมพูชาฝนตกหนักอำเภอนาจรวยอุบลและสปป.ลาวซึ่งนะครับจากการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมในขณะนี้เราจะเห็นได้ว่าในด้านของกลุ่มฝนจากบริเวณทะเลจีนใต้ห่างตอนล่างกระจายตัวเข้าปกคลุมพื้นที่เวียดนาม กัมพูชารวมถึงพื้นที่ประเทศลาว และในบางส่วนปกคลุมพื้นที่บริเวณภาคใต้ทางตอนบนจนถึงตอนกลางภาคตะวันออกอีสานทางตอนล่างรวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑล เตรียมพร้อมรับมือฝนที่จะเข้ามาในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ